สิ่งที่ช่วยให้ผู้ล่าสามารถเอาตัวรอดได้ ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด คือความหลากหลายของทักษะต่างๆ ที่รวมไปถึงกรงเล็บแหลมคม เขี้ยวยาว ความเร็วและปฏิกิริยาตอบสนองที่เฉียบคม สิ่งเหล่านี้ช่วยขยายขอบเขตของเหยื่อ ตั้งแต่สัตว์ฟันแทะตัวเล็กๆ ไปจนถึงสัตว์กีบขนาดใหญ่ แม้ว่าโลกใบนี้จะเต็มไปด้วยอันตราย ความระมัดระวังก็ยังคงเป็นสิ่งจำเป็น แต่ด้วยปฏิกิริยาอันรวดเร็วและจิตใจที่เข้มแข็งราวกับหมาป่า ทำให้มันสามารถฝ่าฟันบททดสอบที่แท้จริงได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่เป็นสัตว์นักล่าผู้สง่างามและมีความคล่องแคล่วอย่างมาก พบกับชีวิตของเสือพูม่ากันค่ะ สัตว์ชนิดนี้มีชื่อเรียกมากที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยในภาษาอังกฤษนั้นมีชื่อเรียกมากกว่า สี่สิบ ชื่อ และชื่อที่เราคุ้นเคยกันดี ได้แก่คูก้า สิงโตภูเขาหรือพูม่า ถึงแม้ว่าพูม่าจะถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สี่ของแมวขนาดใหญ่รองจากจากัว แต่ด้วยลักษณะทางกายภาพมันจึงไม่ถูกจัดอยู่ในวงแมวใหญ่โดยตรง ความยาวลำตัวของพูม่าตัวเต็มวัยอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หากไม่รวมความยาวของหางก็อาจยาวเกิน เจ็ดสิบ เซนติเมตรได้ ตัวผู้มีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ส่วนตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าและมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ถิ่นอาศัยครอบคลุมตั้งแต่ทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ไปจนถึงแทบทุกภูมิภาคของอเมริกาใต้ พวกมันสามารถปรับตัวและดำรงชีวิตได้ดีในหลากหลายสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ทะเลทรายแห้งแล้ง ป่าฝนเขตร้อน รวมถึงที่ราบลุ่มและพื้นที่ชุ่มน้ำ พูม่ามีลำตัวที่ยาวและมีกล้ามเนื้อแข็งแรง หัวค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับขนาดตัว ขนของพูม่าเป็นขนสั้นหยาบและหนา แต่โทนสีจะแตกต่างกันไปตามถิ่นที่อยู่อาศัย พูม่าใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงกลางวันเพื่อพักผ่อน และจะแสดงความกระฉับกระเฉงมากที่สุดในช่วงพลบค่ำและกลางคืน ความได้เปรียบหลักของแมวทุกชนิด คือความสามารถในการโจมตีโดยไม่คาดคิด และความมืดที่เป็นตัวช่วยชั้นยอดในการพรางตัว มันจะค่อยๆลอบเข้าใกล้เหยื่อจนระยะห่างเหลือน้อยที่สุด และเมื่อเหยื่อรู้ตัวก็มักจะสายเกินไป เพราะในไม่กี่วินาทีต่อมา พูม่าจะกระโดดขึ้นหลังเหยื่อ พร้อมใช้เขี้ยวและกรงเล็บที่คมได้อย่างรวดเร็วจับเหยื่อไว้แน่น แม้จะพยายามหนีอย่างไร เหยื่อก็ไม่มีโอกาสหนีออกจากอ้อมกอดได้ และด้วยกรงเล็บที่แหลมคมนี้ นักล่ายังสามารถปีนต้นไม้สูงๆได้อย่างง่ายดาย การใช้ทักษะนี้ไม่เพียงเพื่อหากินเท่านั้น แต่ยังเพื่อหลบซ่อนศัตรูหรือเพื่อพักผ่อนอย่างปลอดภัยอีกด้วย พูม่ายังมีความคล่องตัวสูงมาก ความเร็วของมันในระยะสั้นสามารถพุ่งได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้พูม่ายังเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วบนทางลาดเขา กระโดดได้ไกลกว่า ห้า เมตร และว่ายน้ำได้ดี ด้วยประสาทสัมผัสที่พัฒนาอย่างดีและชุดความสามารถที่หลากหลายนี้ ทำให้พูม่าสามารถล่าเหยื่อได้หลากหลาย ตั้งแต่หนูกระต่ายและแมวป่าอย่างริซซี่ แต่เหยื่อหลักในอาหารของมันยังคงเป็นสัตว์กีบขนาดกลางถึงใหญ่ พูม่าจะนำเหยื่อขนาดใหญ่มาซ่อนในที่ปลอดภัย เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกแย่งชิง พูม่าเป็นสัตว์ที่ใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยว พื้นที่อาณาเขตของตัวผู้จะกว้างขวางและไม่ทับซ้อนกัน แต่บางครั้งอาจติดกันกับอาณาเขตของตัวเมีย ตรงกันข้ามกับความเชื่อที่ว่าพูม่าค่อนข้างเงียบสงบ แต่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์เราอาจได้ยินเสียงร้องที่ไม่ค่อยน่าฟังนัก ในสถานที่ลับตาเช่นถ้ำหรือพุ่มไม้หนา จะมีลูกแมวพูม่าลืมตาออกมาตั้งแต่ หนึ่งถึงหก ตัว ซึ่งลูกแมวจะมีลายจุดและลายเส้นที่แตกต่างจากผู้ใหญ่ ดวงตาของพวกมันจะเปิดหลังจากสองสัปดาห์ และหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน ลูกแมวจะเริ่มเปลี่ยนมาทานเนื้อสัตว์ การปกป้องลูกหลานคือภารกิจสำคัญที่สุด ลูกพูม่ามีความอยากรู้อยากเห็นสูง และยังไม่รู้ว่าอันตรายจากการเผชิญหน้ากับหมีดำที่แม้จะยังเล็กเพียงหนึ่งปีนั้นร้ายแรงเพียงใด แต่แม่พูม่าจะไม่ลังเลที่จะเข้าปกป้องลูกอย่างเต็มที่ หมีดำพยายามถอยออกห่างและทำตัวให้ดูใหญ่ขึ้นด้วยการยืนบนขาหลัง ทว่าสัญชาตญาณของแม่พูม่ายังคงแข็งแกร่ง จนทำให้หมีต้องหนีไปหลบอยู่บนยอดไม้ แต่ถ้าศัตรูใหญ่กว่าหลายเท่า แม่พูม่าก็จะไม่ยอมให้อันตรายใกล้ชิดเด็ดขาด มันจู่โจมด้วยแรงและฟันอย่างดุเดือด พร้อมพยายามหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ที่ไม่ต้องการมีเรื่องทะเลาะ จากนั้นหมีขนาดยักษ์จึงเลือกถอยหนี แม่พูม่าต้องล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงลูกถึงสามตัว ซึ่งเหยื่อขนาดใหญ่นั้นช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกๆได้มาก แต่การล่าเหยื่อที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวเองถึงสามเท่านั้น ต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ พูม่าพยายามโค่นเหยื่อด้วยแรงและความคล่องตัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ล้มเหลว ท่ามกลางความพยายามเหล่านี้ ลูกๆก็เข้ามาช่วยไล่ตามเหยื่อด้วย แต่พวกมันยังไม่ช่วยแม่ได้มากนัก จนแม่ได้รับบาดเจ็บจนต้องยุติการไล่ล่า นี่คือกฎของธรรมชาติ ครอบครัวพูม่าจำต้องอดอยากจนกว่าแม่จะฟื้นตัว ลูกพูม่าบางตัวอยู่กับแม่เกินสองปี และจะจากบ้านเมื่อใกล้เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ แต่บางครั้งชะตากรรมก็ทำให้การจากลามาเร็วกว่าที่ควร ลูกพูม่าหนุ่มที่ยังไม่มีประสบการณ์จะต้องเผชิญเส้นทางที่ยาวไกล และเต็มไปด้วยอันตราย ความผิดพลาดและความหิวโหย ซึ่งจะสอนให้มันรู้ว่าไม่ใช่ทุกตัวที่ตัวเล็กกว่าจะเป็นเหยื่อที่จับง่ายเสมอไป การเผชิญหน้ากับศัตรูตามธรรมชาติก็เป็นปัจจัยสำคัญ เช่นจากัว หมาป่า จระเข้ รวมถึงหมีกริซลี่และหมีดำที่เราคุ้นเคย แต่ด้วยการฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้และการพัฒนาทักษะการล่าของตัวเองอย่างต่อเนื่อง พูม่าจึงค่อยๆเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดได้มากขึ้น อายุขัยของพูม่าในธรรมชาติมักอยู่ระหว่าง แปดถึงสิบสาม ปี แต่ในเนวาดาพวกมันอาจมีอายุยืนถึง ยี่สิบ ปี แตกต่างจากแมวใหญ่ชนิดอื่นที่พูม่ามักไม่ค่อยโจมตีมนุษย์ ในรอบกว่า หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา มีรายงานเพียงประมาณ หนึ่งร้อย กรณีในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเท่านั้น ในอดีต พูม่ามีถิ่นอาศัยที่กว้างขวางที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดในทวีปอเมริกา อย่างไรก็ตาม เมื่อมองว่าพูม่าเป็นศัตรูของเกษตรกรรม มนุษย์ก็ได้ล่าพวกมันเป็นเวลาหลายสิบปี โดยมีการให้รางวัลสำหรับการกำจัดสัตว์เหล่านี้ ถึงแม้ว่าพูม่าจะเกือบสูญพันธุ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกของอเมริกาเหนือ แต่ถิ่นที่อยู่อาศัยของมันยังคงกว้างขวาง และหากมนุษย์เริ่มให้ความใส่ใจและช่วยอนุรักษ์ พูม่าก็มีโอกาสฟื้นฟูประชากรได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอให้คุณศึกษาอีกมากมาย สวัสดีค่ะ